ในปี 2025 โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงที่เต็มไปด้วยการแข่งขันด้านอำนาจทางการทหาร เทคโนโลยีสมัยใหม่ได้ถูกนำมาใช้เพื่อสร้างขุมพลังสงครามที่ไม่เคยมีมาก่อน ประเทศมหาอำนาจต่างเร่งพัฒนาอาวุธที่สามารถเปลี่ยนสมดุลแห่งพลัง ทำให้เกิดความตึงเครียดและความหวาดกลัวแม้แต่ในประเทศที่มีศักยภาพสูงสุด ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์การวิจัยและนวัตกรรมได้ผลักดันให้เกิดอาวุธที่ทั้งล้ำสมัย รวดเร็วและทรงพลังอย่างที่โลกไม่เคยสัมผัสมาก่อน หนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญคือการนำปัญญาประดิษฐ์มาเชื่อมต่อกับระบบการรบ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ AI ในการควบคุมฝูงโดรนไร้คนขับที่สามารถทำงานเป็นทีมได้อย่างแม่นยำ หรือการใช้ระบบอัจฉริยะเพื่อคาดการณ์และตอบโต้ยุทธวิธีของศัตรูแบบเรียลไทม์ สิ่งเหล่านี้ทำให้สนามรบกลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและยากจะคาดเดา ขณะที่กองทัพใหญ่ของโลกต้องหันมาทบทวนยุทธศาสตร์ใหม่ เพราะเพียงการกดปุ่มเดียวก็อาจเปลี่ยนแปลงผลของสงครามทั้งสมรภูมิ นอกจากเทคโนโลยีโดรนแล้วอาวุธพลังงาน Directed Energy Weapon หรืออาวุธพลังงานตรงเช่นเลเซอร์ความเข้มสูงก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสมรภูมิที่จริงจังมากขึ้น ความสามารถในการยิงทำลายเป้าหมายด้วยความเร็วแสงทำให้อาวุธประเภทนี้แทบไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ จุดแข็งอยู่ที่ต้นทุนการยิงต่อครั้งที่ต่ำเมื่อเทียบกับขีปนาวุธ และการทำงานที่แทบไม่ต้องพึ่งพาเสบียงมหาศาล สิ่งนี้ทำให้หลายประเทศต่างเร่งลงทุน เพื่อไม่ให้ตนเองตกอยู่ในจุดอ่อนที่ศัตรูสามารถใช้เทคโนโลยีเหนือกว่ามาโจมตีได้ อีกด้านหนึ่งการแข่งขันด้านขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง หรือ Hypersonic Missiles กำลังกลายเป็นหัวใจสำคัญขององค์การแข่งขันระดับโลก ด้วยความเร็วที่มากกว่าแมท 5 ขีปนาวุธเหล่านี้สามารถเจาะทะลุระบบป้องกันทางอากาศสมัยใหม่ได้อย่างง่ายดาย ความสามารถในการเคลื่อนที่แบบปรับทิศทางได้ทำให้แทบไม่มีระบบป้องกันใดที่รับมือได้ทันเวลา ทั้งสหรัฐอเมริการัสเซียและจีนต่างพัฒนาขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่สามารถสร้างแรงกดดันมหาศาลต่อฝ่ายตรงข้าม จนทำให้สมดุลทางการทหารเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ไม่เพียงเท่านั้นการพัฒนากองทัพไซเบอร์ยังถือเป็นอีกขุมพลังที่น่ากลัวในยุคปัจจุบัน การโจมตีทางไซเบอร์สามารถทำให้ระบบโครงสร้างพื้นฐานของประเทศหนึ่งหนึ่งหยุดชะงักลงได้ไม่ว่าจะเป็นระบบพลังงานไฟฟ้าการคมนาคมหรือแม้แต่ระบบธนาคารนี่คืออาวุธที่ไม่ต้องใช้กระสุน แต่สามารถทำให้คู่แข่งล่มสลายจากภายในโดยไม่ต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียว โลกในปี 2025 จึงไม่ได้ต่อสู้กันเพียงในสนามรบจริง แต่ยังต้องระวังภัยเงียบจากโลกเสมือนที่พร้อมโจมตีได้ทุกเมื่อ การผสมผสานระหว่างอาวุธแบบดั้งเดิมและเทคโนโลยีใหม่กำลังสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง กองทัพที่มีทั้งอาวุธนิวเคลียร์และเทคโนโลยีเหนือชั้น จะกลายเป็นผู้กำหนดทิศทางของการเมืองโลก ทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะแม้แต่มหาอำนาจเองก็ยังไม่อาจมั่นใจได้ว่าจะสามารถป้องกันตนเองได้เต็มร้อย โลกในปี 2025 คือเวทีแห่งการแข่งขันที่ดุเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์ เทคโนโลยีที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อความมั่นคงกำลังกลายเป็นดาบสองคมที่อาจจุดชนวนความขัดแย้งครั้งใหญ่ มหาอำนาจต่างหวั่นเกรงต่อขุมพลังใหม่เหล่านี้ เพราะรู้ดีว่าหากสงครามครั้งต่อไปเกิดขึ้นจริง มันจะไม่ใช่สงครามที่เหมือนในอดีต แต่จะเป็นสงครามที่อาวุธล้ำยุคกำหนดผลลัพธ์ได้ภายในพริบตา และนี่คือความจริงที่ทำให้โลกต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ขีดขีดขีด คุณอยากให้ผมเพิ่มโฟกัสไปที่ประเทศ